ได้ไหมเนี่ย
ไม่น่ารอด
เอาพี่เซ็นชื่อก่อน
ไม่น่ารอด
เอาพี่เซ็นชื่อก่อนเร็ว พี่เซ็นชื่อก่อนเซ็นชื่อก่อนเร็วใจเย็นนิดนึง
ชื่อแล้วครับจะได้กลับบ้าน
ใจเย็นนิดนึงเอาเซ็นชื่อจะได้กลับบ้าน
แอคเชอร์
เอามา
หน่อย
เดี๋ยวผมอยากดูลายมือองค์อ่ะ
เอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยครับ
ลงพระนามหน่อยครับ
เซ็นชื่อให้ผมหน่อยนะเอาลงพระนามให้ผมหน่อย
ครับคุณพี่ลงชื่อหน่อยครับคุณพี่ครับ
เอาลงพระนามให้ผมหน่อยเด้อ
คุณพี่ครับลงชื่อแป๊บนึงครับผม
เอาลงพระนามให้ผมหน่อย เอาลงนามผมหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่า
ใบพีไหมใบพีไหม
ลงพระนามให้หน่อย
อะไรนะครับลงชื่อให้ผมหน่อย เร็วเนาะพี่เดี๋ยวรถสตาร์ทมาจอดตากแดดมันร้อนอ่ะ จะได้กลับบ้านพักผ่อนพี่อ่ะ
เจ้าไม่รู้อะไร
เอาเซ็นชื่อให้ผมดูหน่อยองค์ไหนเนี่ยองค์ไหนเนี่ยเทพองค์ไหนครับเอาเซ็นชื่อให้ผมดูหน่อยนี่
ข้านี่ ไปโคราช
เอาไปโคราชเซ็นชื่อให้ผมก่อนจะได้ไป
กันยาโ
เอาโอเคครับเอาไปเอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยจะได้ไปย่าโมเอาเร็ว
ครับผม
เอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อย เอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อย เอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยครับ เอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยเนาะใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใจเย็นครับเอาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยครับ
เซ็นชื่อแป๊บนึงครับผม
เอาเซ็นชื่อเซ็นชื่อ เซ็นชื่อให้ผมหน่อยเอาเลยครับเร็วเร็วเร็วเอาจะได้เดินทางพี่เอาลงพระนามให้หน่อยครับ
ลงพระนามให้หน่อย เซ็นชื่อหน่อยครับคุณพี่ครับ
เอาเลยครับ
พี่มาหลบแดดทางนี้มาหลบแดดทางนี้
เดี๋ยวลองครับคุณพี่
ลงนิดนึงครับ
รอสักครู่รอสักครู่
เดี๋ยวให้น้องครับ
รอองค์ก่อน
พี่ครับ
ครับได้ครับ
เป็นไรด้วย
ครับ
แน่นอนจริง
โอเคไปพี่เลยครับไป
ครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวทางครับ ขอบคุณครับ
พี่จะขับรถได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เทพขับรถได้ไหมเนี่ย
ได้ครับอันเชิญให้พี่ครับ
เอา
อิทธิฤทธิ์
พี่เอา
มีอิทธิฤทธิ์อยู่
เชิญครับเชิญกุญแจอยู่ที่รถ
ขอบคุณครับ เด็ดได้
เอาเชิญเทพผมเสด็จเลยครับ
หยิบไปอ่านซ้ำ
ครับ
บ้าดิ
ได้ครับได้เอง
สะดกสะเด็ดอะไร
ครับคุณพี่ครับ
เชิญครับเรียบร้อยแล้วครับพี่
เดี๋ยวแต่
โทษนะครับ น้องเชิญนั่งครับผมเชิญนั่งก่อนครับ
ขออนุญาตไป
ข้าจะเจอตำรวจอีกไหมเนี่ย ฮะ
ไม่เจอครับมี
ไม่เสร็จเลยพี่
งูแล้วครับมียันไอ้อันนี้ มีใบเสร็จ ไม่เจอแล้วครับ เดี๋ยวเขาว่ายื่นใบเสร็จ
ไม่บันทึกสมุดประจำรถ
ให้ผม
ผมไม่แดงนะครับ
ก็กลับยันไว้
ปรับ 500 บาทครับปรับไม่
ดูเรื่องอะไรนะครับ
เวลาดูแลประชาชนอย่างอื่นเนี่ย
ไม่บันทึกสมุดประจำรถป้ายแดง
500เลย
ปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับปรับปกติปรับ 1,000 นะครับสมุดคุมป้ายแดงต้องบันทึกทุกครั้งนะครับใช้รถนะ อ่านปกด้านในพี่ผมระบุให้ ข้อ2ต้องบันทึกสมุดประจำรถทุกครั้งที่ใช้รถ
เอาหายเฉย
ข้อ6 ไม่ปฏิบัติตามข้อ 2มาตรา 28และ 61นะครับ
หายแล้ว
พ่อแม่